Hi, welcome everyone to Goodmorningteacher ต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนคำชม ที่เราเนี่ยจะสามารถนำไปใช้กับเพื่อนพี่น้องของเรานะคะ หรือว่าลูกน้องของเราเวลาที่เขาทำงานได้ดีนะคะ นอกเหนือจากคำว่า good นะคะ ซึ่งมีคำเหล่านี้ค่ะ Great แปลว่าเยี่ยมค่ะ Well done เฮ้ยดีมากเลย Good job เยี่ยมไปเลย Or uh, excellent ยอดเยี่ยมนะคะ Marvelous เฮ้ยดีมากนะคะ หรือจะพูดเป็นประโยคก็ได้นะคะ เช่น Oh, that's a good work เฮ้ยงานเนี้ยดีมากเลย You have done a nice job คุณเนี่ยทำงานได้ดีมากเลย หรือว่า Please keep up your good work ทำต่อไปนะ งานเธอเนี่ยทำได้เยี่ยมมาก ทีนี้ค่ะ นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าเรามีคำชมมากมายเลยนะคะ นอกจากคำว่า good ลองเอาไปใช้ดูนะคะ หรือว่านักเรียนจะลองใช้ในใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ว่าคิดว่าวิดีโอเนี้ยมันดียังไง สอนแค่ดีเนาะจะได้ไม่ต้องมีคำว่าเนาะสอนว่าวิดีโอเนี้ยดียังไงนะคะ ลองชมมาใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย see you next time.